ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สี่ เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น พระบรมศาสดาผู้สูงสุดเสด็จมาแสนไกล จากความไม่รู้สู่การตรัสรู้ความจริง ด้วยพระกำลังที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เพื่ออนุเคราะห์สัตวโลก ผู้มีทุกข์ แต่ไม่รู้จักทุกข์ตามความเป็นจริง เหมือนคนตาบอด ไม่สามารถเห็นความสว่างได้ ผู้ที่ไม่ได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐของพระองค์ ก็ไม่รู้จักโลกที่อยู่ใกล้ที่สุดได้เลย ก็ออกจากโลกไม่ได้ ต้องติดอยู่ในโลกต่อไป ไม่รู้จบ หม่อมฉันขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ด้วยเสียงกล่าว พระพุทธเจ้าค่ะ ค่ะ เราทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมเพื่อออกจากโลก การจะออกจากโลกของเราทั้งหลายนั้น ต้องอาศัยพระสัทธรรม อันเป็นปรโตโฆสะที่ต้องศึกษาอย่างถูกต้อง และเข้าไปใส่ใจจดจำ น้อมนำไปพิจารณาไตร่ตรอง และปฏิบัติตามให้ถูกต้องถูกตรง การตั้งจิตไว้โดยชอบเหล่านี้ อันเป็นสัมมาทิฏฐิว่าเราจะเป็นผู้ไม่ประมาท จะเจริญกุศลทุกประการ โดยมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน และทำไมเราจึงต้องมีการให้ทาน ทำไมจึงต้องรักษาศีล ทำไมจึงต้องเจริญภาวนา อันเป็นไปทั้งสมถะและวิปัสสนา บางท่านนั้นในอดีตอาจจะคิดว่า โอ้ ไม่เห็นมีความจำเป็นเลย ที่เราจะต้องเจริญกรรมฐาน ซึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้ถึงสี่สิบกอง แล้วเรานั้นเกิดมาในยุคนี้ก็หมิ่นประมาทตนเองอีกว่า เราจะเข้าถึงการเจริญกรรมฐานเหล่านั้นได้อย่างไรล่ะ และที่สำคัญก็ไม่เห็นความสำคัญด้วย เพราะคิดว่าการเจริญวิปัสสนาแต่เพียงอย่างเดียว ย่อมเข้าไปสู่มรรคผลนิพพานได้อยู่แล้ว แต่โดยธรรมะแล้ว เราเกิดมาในยุคหลัง เป็นผู้มีจิตวุ่นวายสับสน ไม่มีความสงบระงับ กรรมฐานเหล่านี้แล้วค่ะที่เหมาะกับอัธยาศัยแห่งเราจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งไม่เช่นนั้นแล้วเราไม่สามารถจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้อย่างต่อเนื่องได้ถึงแม้จะมีความรู้มากมายก็ตาม ด้วยเหตุแห่งมรรคจะบริบูรณ์ได้นั้นจะต้องมีความเสมอกันทั้งสมถะและวิปัสสนาในมรรคจิตซึ่งนั้นหมายถึงว่าการเจริญสมถะในระดับหนึ่งนั้นจะเป็นปัจจัยอันสำคัญในการเจริญวิปัสสนาต่อ ในความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของคณิกะสมาธินั้นไม่ได้หมายความว่าก็สมาธิเกิดกับจิตทุกดวงอยู่แล้วเราก็ใช้สมาธิขณะนั้นนั่นแหละในการเจริญวิปัสสนาได้ จะกล่าวในพระไตรปิฎกแล้วคณิกะสมาธินั้นก็คือสมาธิที่ออกจาก อุปจาระเป็นอย่างน้อยหรือผู้มีบุญญาธิการมาก่อนในอดีตก็มีโอกาสเจริญเข้าถึงอัปปนาฌานไม่ว่าจะเป็นฌานหนึ่งไปจนถึงฌานสี่ก็ตามนะคะ คณิกะสมาธินี้ละค่ะจึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนซึ่งเป็นตัวที่จะน้อมไปเพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องในการเจริญวิปัสสนาอันเป็นไปในนามรูปหรือเข้าไปรู้แจ้งแทงตลอดในอุปทานขันธ์ห้า เป็นทุกขอริยสัจที่ต้องกำหนดรู้ด้วยปริญญาสามค่ะ ความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนอีกข้อหนึ่งก็คือเราต้องรู้จักว่าในขณะปฏิบัตินั้นอาจจะมีกิเลสต่างๆเกิดขึ้นหรือในชีวิตประจำวันนั้นก็มีกิเลสหลากหลายเกิดขึ้นนะคะในแง่ของผู้ที่มีการศึกษาและเข้าใจธรรมะระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะจึงจะรู้ว่าขณะนี้มีอกุศลขณะนี้มีกิเลสเกิดขึ้นภายในซึ่งในแต่ละวาระก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะและผู้ที่ได้ศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมเท่านั้นค่ะที่พอจะมีโอกาสรู้ว่าขณะนี้มีกิเลสมีอกุศล เหล่าใดเหล่าหนึ่งเกิดขึ้นอาจจะเป็นนิวรณ์ที่เป็นไปในอะไรคะกามฉันทะพยาปาทะถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะและวิจิกิจฉาค่ะส่วนผู้ไม่ได้ศึกษาและไม่ได้สดับนั้นเขาจะไม่เข้าใจเพราะถือว่าเป็นเรื่องปกติและไม่รู้ด้วยว่าฟุ้งไปในเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเท่านั้นเองค่ะแต่เมื่อศึกษาแล้วเราก็รู้ว่า การที่จิตไม่สงบอันเกิดจากนิวรณ์ก็ตามหรือกิเลสมากลุ่มรุมก็ตามเป็นสิ่งที่ต้องละนะคะละในที่นี้ก็คืออย่างน้อยต้องเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงด้วยสัมมาทิฏฐิว่าทุกขอริยสัจเหล่านี้จะต้องกำหนดรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วขณะที่มีสัมมาทิฏฐิคือตัวปัญญานั่นละค่ะจึงจะละคือทำกิจไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยมีปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะที่เป็นไปในการพิจารณาธรรมะและออกจากอกุศลเหล่านั้นนะคะรวมทั้งมีสัมมาวายามะสัมมาสมาธิส่วนสัมมาสตินั้นก็คอยจัดการในเรื่องอารมณ์ต่างๆส่งให้ปัญญาบ้างส่งให้สัมมาสมาธิบ้างเป็นตัวพิจารณาหรือกำหนดอารมณ์นั้นๆค่ะตามเหตุตามปัจจัยว่าในขณะนั้นกำลังเจริญภาวนาอะไรอยู่นั่นเองนะคะและการที่เราเข้าไปรอบรู้ในชีวิตว่าขณะนี้มีกิเลสเหล่านี้ปรากฏเกิดขึ้นนั้นนั่นคือการเป็นผู้ไม่ประมาทเพราะเมื่อรู้ขณะนั้นก็มีสติและมีปัญญาซึ่งนั้นหมายถึงเป็นขณะที่ละอกุศลเหล่านั้นคือนิวรณ์ หรืออกุศลเหล่าอื่นที่กำลังเกิดขึ้นก็จะไม่เกิดขึ้นนี้คือนัยยะของคำว่าละ และอย่างที่เราศึกษากันอยู่นั้นในเรื่องของนิวรณ์บัพพะนะคะพระบรมศาสดาก็ทรงตรัสไว้ในธรรมานุปัสสนาดังนี้ข้อ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ในวิภังคปกรณ์นะคะว่าภิกษุในศาสนานี้เมื่อกามฉันทะภายในจิตมีอยู่ก็รู้ชัดว่ากามฉันทะภายในจิตของเรามีอยู่หรือเมื่อกามฉันทะภายในจิตไม่มีก็รู้ชัดว่ากามฉันทะภายในจิตของเราไม่มีอันหนึ่งกามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นด้วยเหตุใดรู้ชัดเหตุนั้นด้วยอันหนึ่งการละกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วจะมีได้ด้วยเหตุใดรู้ชัดเหตุนั้นด้วยอันหนึ่งกามฉันทะที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดรู้ชัดเหตุนั้นด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่งว่าเราจะต้องรู้ว่าบางครั้งกิเลสเหล่านั้นเกิดกิเลสเหล่านี้เกิดเราต้องรู้จักตัวเราก่อน ว่าเป็นใคร ยังเป็นปุถุชนอยู่กิเลสสิบประการนั้นก็สามารถจะเกิดขึ้นได้แต่ควรจะเข้าไปกำหนดรู้ใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่เมื่อขณะกำหนดรู้สิ่งที่เป็นอกุศลเหล่านั้นก็คือเป็นการละโดยปริยายนี่คือการตั้งสัมมาทิฏฐิเอาไว้เราจะได้ไม่เศร้าหมองมัววุ่นวายที่จะไปแก้ คิดว่าไปกระทำสิ่งนั้นไม่ให้เกิดขึ้นแท้ที่จริงก็คือการเข้าถึงสัมมาทิฏฐิและกระทำกิจให้กุศลเกิดขึ้นนั่นละค่ะจึงเป็นการออกจากอกุศลเหล่านั้นหรือถ้าจะพูดง่ายๆนะคะทิฏฐิกับวิจิกิจฉานะคะและศีลปตปรมาสะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับปุถุชนแต่ให้เข้าไปกำหนดรู้ในสิ่งเหล่านั้นว่าเมื่อมันเกิดแล้วองค์ก็แสดงไว้ชัดเจนในที่นี้ใช่ไหมคะว่าเมื่ออกุศลเหล่านั้นเกิดขึ้นในจิตดังที่ยกตัวอย่างคือกามฉันทะ เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องเข้าไปรู้ขณะที่รู้นั้นก็คือตัวสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ค่ะไม่ใช่ตัวอกุศลเข้าไปรู้เพราะฉะนั้นก็คือการละไม่ให้อกุศลนั้นเกิดขึ้นอีกหรือเมื่อกามฉันทะภายในจิตไม่มีก็รู้ชัดว่ากามฉันทะภายในจิตของเราไม่มีก็ด้วยเหตุเมื่อกี้ว่าเมื่อสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ว่ามันเกิดขณะนั้นที่รอบรู้ด้วยปัญญาก็จะรู้ชัดว่ามันไม่เกิดขึ้นในขณะที่กุศลเกิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกามฉันทะภายในจิตของเราก็จะไม่มีกามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วยนี้ยกกามฉันทะมาเป็นตัวอย่างนะคะก็คือเมื่อเราพิจารณาสิ่งต่างๆโดยอโยนิโสมนสิการเห็นสิ่งทั้งหลายในทวารทั้งห้าเป็นสิ่งน่าเพลินน่าติดข้องเป็นสิ่งที่งามเพราะฉะนั้นกามฉันทะก็จะเกิดขึ้นก็รู้ชัดนะคะว่าวิธีการก็คือต้องเห็นโดยความเป็นอสุภะนะคะนี้โดยนัยยะย่อๆก่อนและเมื่อกามฉันทะนั้นละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยเหตุใดรู้ชัดเหตุนั้นด้วยซึ่งแน่นอนค่ะกามฉันทะนั้นจะไม่เกิดที่ไหนคะในอรหัตตมรรคใช่ไหมคะก็เป็นการละโดยสมุจเฉทแต่เมื่อเรายังไม่ถึงระดับนั้นนะคะเราก็ต้องทำกิจตามลำดับไปนะคะจะมามัววุ่นวายก็ไม่ได้และก็ต้อง ใส่ใจในความไม่ติดข้องในภพ เพราะฉะนั้นสมาธิฐินั้นจึงเป็นประธานในกุศลทั้งปวงที่จะเข้าไปกระทำกิจอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ให้อกุศลต่างๆเกิดขึ้น โดยการปรุงแต่งจนกว่าจะมีการประมวลมาของอริยมรรคเป็นลำดับไป นั้นเราก็รู้ใช่ไหมคะว่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสานั้นก็จะละได้ด้วยโสดาปัตติมรรค และการละอกุศลเหล่าอื่นก็ละด้วยมรรคเท่านั้นนะคะ จะมานั่งคิดว่าเราจะละนู่นละนี่โดยไปกระทำผิดที่ผิดทิศผิดทางก็จะยิ่งลำบากไปเปล่าค่ะ ก็มาร่วมกันศึกษาต่อในคิริมานนทสูตรหรืออาพาธสูตรต่อนะคะ เราตถาคตบอกให้รู้แต่ทางไปเท่านั้น ถ้าผู้รู้ทางแห่งความสุขแล้ว ประพฤติตามปฏิบัติตาม ก็ได้ประสบสุขสมประสงค์ อย่าว่าแต่เราตถาคตเลย แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงไปแล้ว นับไม่ถ้วนก็ดี และจักมาตรัสรู้ในการภายหลังก็ดี จักมาช่วยพาเอาสัตว์ทั้งหลาย ไปให้พ้นจากทุกข์ แล้วให้ได้เสวยสุขเช่นนั้นก็ไม่มี มีแต่มาแนะนำสั่งสอนให้รู้สุข รู้ทุกข์ รู้สวรรค์ และพระนิพพานอย่างเดียวกันกับเราตถาคตนี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทรงไว้ซึ่งทศพลญาณ มีอาการเหมือนอย่างเราตถาคตนี้ทุกทุกองค์ บุคคลจำพวกใดเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าต่างกันด้วยศีล ด้วยฌาน ด้วยญาณ ด้วยอิทธิ บุคคลจำพวกนั้นเป็นคนหลง ผู้ที่ได้นามว่าพระพุทธเจ้านั้นต้องมีทศพลญาณสำหรับขับขี่เข้าสู่พระนิพพานด้วยกันทุกพระองค์ จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เราเอง พระองค์เดียวนั้นหาไม่ได้ ผู้ใดมีทศพลญาณผู้นั้นได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกองค์ ไม่ควรจะมีความสงสัย ญาณสิบประการนั้นเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีญาณสิบประการแล้ว จะรู้ดี มีอิทธิ ดำดิน บินบน ได้อย่างไรอย่างไรก็ตาม ก็ไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้า ถ้ามีญาณสิบประการแล้ว จะไม่มีอิทธาศักดานุภาพ อย่างไรก็ตาม ก็ให้เรียกท่านผู้นั้นว่าพระพุทธเจ้า เพราะทศพลญาณสิบประการเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีเครื่องหมายอย่างนี้ ผู้ใดมีฤทธิ์เดชขึ้นก็จักตั้งตัวเป็นพระพุทธเจ้าเต็มบ้านเต็มเมืองก็จักเป็นทางแห่งความเสื่อมเสียหายวายโลกเท่านั้นเอง ดูกระอานนท์ทศพลญาณสิบประการนั้นเป็นของสำคัญตั้งอยู่สำหรับโลกไม่มีผู้ใดแต่งตั้งขึ้นเป็นแต่เราตถาคตเป็นผู้รู้ผู้เห็นก่อนแล้วยกออกมาตีแผ่ให้โลกเห็น พระพุทธเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญญาณสิบประการได้แล้วก็ขับขี่เข้าสู่พระนิพพานเมื่อถึงพระนิพพานแล้วก็ปล่อยวางญาณนั้นไว้ให้แก่โลกตามเดิมหาได้เอาตัวตนจิตใจเข้าสู่นิพพานด้วยไม่ค่ะเมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้เราควรทำความรู้จักนะคะในทศพลญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ซึ่งพระองค์นั้นเป็นผู้ค้นพบนะคะสิ่งเหล่านี้มีอยู่ก่อนแล้วทศพลญาณในภาษาบาลีเรียกว่าตถาคตพลญาณสิบหรือพระญาณอันเป็นกำลังของพระตถาคตสิบประการที่ทำให้พระองค์สามารถบรรลือสีหนาฏประกาศพระศาสนาได้มั่นคง มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งฐานาฐานญาณในวงเล็บปรีชาอย่างรู้ฐานะและอฐานะคือรู้กฎธรรมชาติเกี่ยวกับขอบเขตและขีดขั้นของสิ่งทั้งหลายว่าอะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไปไม่ได้และแค่ไหนเพียงไรโดยเฉพาะในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผลและกฎเกณฑ์ทางจริยธรรมเกี่ยวกับสมัตถวิสัยของบุคคลซึ่งจะได้รับผลกรรมที่ดีและชั่วต่างๆกันสิ่งนี้นะคะเมื่อกี้ก็ได้กล่าวไปถึงเรื่องของการเจริญอริยมรรคเพื่อประหารอกุศลธรรมต่างๆนั้นก็อยากจะกล่าวเป็นตัวอย่างว่าหากเรานั้นเป็นผู้มีเหตุผลตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้จะมีอยู่ในเราอีกหรือไม่ถ้าเราเป็นบุคคลที่ยังเป็นปุถุชนอยู่หรือถ้าเราเป็นพระโสดาบันแล้วเราละอะไรได้บ้างสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีกไม่ได้และอะไรที่เรายังละไม่ได้สิ่งเหล่านั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ จึงขออัญเชิญในเรื่องของอริยมรรคที่ประหารอกุศล ในระดับต่างๆนะคะของมรรค ซึ่งเป็นความสำคัญมากนะคะ ดังที่กล่าวแล้ว เราจะได้ไม่คิดผิด มัววุ่นวายสับสนกับการเกิดกิเลสเหล่านั้น แทนที่จะเข้าไปกำหนดรู้ด้วยสมาธิฐินะคะว่าสิ่งเหล่านี้มันยังเกิดขึ้นได้ล่ะ แต่เมื่อสมาธิฐิเข้าไปรู้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือทุกขอริยสัจเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เนื่องจากว่าเรายังไม่เป็นพระอริยะระดับนั้นระดับนี้นะคะ จึงเป็นปัญญาที่สำคัญอย่างยิ่ง ควรจะศึกษาไว้เพื่อไม่ให้ตนเองนั้นเป็นผู้สับสนและวุ่นวายนะคะ ไม่เข้าใจว่าอ้าวทำไมอกุศลหรือกิเลสเหล่านี้จึงเกิดขึ้นภายในจิต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปกติ แต่ต้องทำกิจอย่างไรก็เข้าไปกำหนดรู้ในทุกขอริยสัจเหล่านั้นนะคะ ดังตัวอย่างมรรคต่างๆนะคะ ในเรื่องของการละสังโยชน์ดังนี้ โสดามรรคละสังโยชน์เป็นสมุจเฉทคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรมาสะ สิ่งเหล่านี้จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกเลยนะคะ ในกระแสขันธ์ของนามขันธ์ทั้งหลายตลอดสังสารวัฏจนกว่าจะถึงอนุปาทาปรินิพพาน ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุ เจ้าค่ะ ค่ะ